ความลับของคนที่ทำออนไลน์สำเร็จนะคะมันมีเป็นร้อยๆเรื่องเลยนะคะ และคุณก็คงจะยังไม่รู้ แต่โค้ชพีโอนี่รู้ค่ะ ถ้าคุณอยากสำเร็จในโลกออนไลน์ คุณจะต้องรู้จักเรา เรามาทำความรู้จักแนะนำตัวกันสั้นๆนิดหนึ่งนะคะ ชื่อโค้ชพีโอนี่หรือหลายๆคนอาจจะเรียกครูพีโอนี่นะคะ หรือจะเรียกครูพีก็ได้นะคะ เป็นคนที่ตกหลุมรักในการทำธุรกิจค่ะ และที่ผ่านมานะคะก็มีประสบการณ์ในการทำออนไลน์มามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ เริ่มต้นที่ค้าขายบนโลกออนไลน์ครั้งแรกเนี่ยก็ย้อนกลับมาไปสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะครูพีได้ไปโพสต์นะคะ ขายในเว็บบอร์ดเนาะ สมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้เว็บไซต์นะคะ และเราจะต้องไปโพสต์การขายอยู่ในนั้นค่ะ ฟังให้ดีนะคะ อันนี้นี่พรีเมียมมากๆนะคะ การทำการตลาดออนไลน์ในยุคก่อนนะคะ ยี่สิบ ปีที่แล้วกับตอนนี้นะคะ มันมีความละม้ายคล้ายกันอยู่ค่ะ แต่ก็ตามที่คุณทำธุรกิจอะค่ะ คุณจะต้องรู้จักกลุ่มเป้าหมายของคุณ แล้วคุณก็จะต้องรู้นะคะว่าเขาอยู่ตรงไหน ยกตัวอย่างเช่น สมัยก่อนนะคะ เขาจะทำกันอยู่ที่พันทิป พันทิปก็จะมีห้องต่างๆเนาะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อาจจะเป็นห้องแม่และเด็ก ห้องเย็บปักถักร้อย ห้องรวมคนโสด ห้องยานยนต์ ห้องประกันภัย อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้อ่าเรื่องมันก็มีอยู่ว่านะคะ คุณจะต้องแฝงตัวค่ะ เข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้น และไปให้ความรู้ค่ะ เมื่อเขาไว้ใจแล้วก็เชื่อคุณว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นจริงๆค่ะ เขาก็จะซื้อสินค้าของคุณโดยที่คุณแทบจะไม่ต้องขายเลยค่ะ เดี๋ยวโค้ชพีโอนี่จะเล่าเรื่องอะไรบางอย่างเพื่อให้ทุกๆคนนะคะ ได้เห็นภาพที่กว้างขึ้นนะคะ โอเค เริ่มเลยนะคะ สมมุติว่าคุณเดินไปห้างสรรพสินค้านะคะ ห้างหนึ่งแล้วคุณก็ไปเห็นร้านเพชรร้านหนึ่งค่ะ เขาเปิดขายอยู่เนาะ แล้วเขาก็ติดป้ายข้างหน้าร้านนะคะว่าลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็เลยตัดสินใจที่ก้าวเข้าไปสู่ร้านร้านนั้นนะคะ และแล้วค่ะ สมมติว่ามันมีร้านแรกนะคะ คนขายนะคะ บอกกับคุณว่า คุณพี่คะ ตอนนี้นะคะ ร้านเราลดราคาอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณพี่ต้องรีบซื้อเลยนะคะ แล้วก็ hard sell เดินติดกับตัวคุณเลยค่ะ จนคุณก็จะรู้สึกอึดอัด สุดท้ายแล้วค่ะ คุณก็ไม่อยากที่จะซื้อกับร้านร้านนั้น ต่อมานะคะ ร้านขายเพชรเหมือนกันค่ะ อีกร้านหนึ่งนะคะ พอคุณเดินเข้าไปค่ะ พนักงานขายค่ะ เขาบอกกับคุณว่า คุณพี่คะ คุณพี่เชิญเลือกซื้อตามสบายเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดสนใจแหวนวงไหน ก็เรียกน้องได้เลยนะคะ และในขณะที่เรากำลังเดินเลือกแหวนเพชรอย่างสบายใจอยู่ค่ะ น้องพนักงานขายคนนี้ค่ะ เขาก็เดินเข้ามาเป็นระยะเนาะ แล้วเขาก็มาแนะนำมาบอกเล่าอธิบายยกตัวอย่างเช่นนะคะ เขาอาจจะไปหยิบแหวนใบมะกอกมาเนาะ แหวนที่เป็นแหวนมงคลนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าคุณพี่ทำธุรกิจอยู่หรือเปล่าคะ คุณพี่รู้ไหมคะว่าแหวนวงนี้เหมาะกับคุณพี่มากนะคะ ถ้าคุณพี่ทำธุรกิจอยู่ เพราะมันจะช่วยทำให้ธุรกิจของคุณพี่นะคะ เจริญรุ่งเรืองงอกเงยนะคะ เหมือนใบมะกอกเลยค่ะ แล้วก็ตบท้ายด้วยอาอาจจะเล่าเรื่องอาเพชรนี้มันมีกี่กะรัตน้ำหนักทองเป็นเท่าไหร่อะไรยังไง และแล้วคุณก็ฟังเขาจนเพลิดเพลินแล้วก็เคลิ้มค่ะ สุดท้ายค่ะ คุณก็ซื้อแหวนเพชรวงนั้นออกมาจากร้านค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าการที่คุณนะคะ hard sell จนเกินไป คุณอาจจะพลาดโอกาสดีๆในการขาย ไปได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยละค่ะ คุณรู้ไหมคะว่ามันมีคนเพียง สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ที่เขาตัดสินใจซื้อทันที หมายความว่ายังไงนะคะ ก็คือมันมีคนเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่เขาเห็นสินค้าอะไรก็ตาม แล้วเขาตัดสินใจซื้อทันทีค่ะแต่เรื่องเล่าเรื่องนี้นะคะ มันก็ทำให้คุณนะคะ ได้เรียนรู้ว่านะคะ การทำการตลาดออนไลน์ก็เช่นกันค่ะ ถ้าเกิดคุณนะคะ ในเพจหรือว่าในบ้านของคุณมีแต่เรื่องขาย ขายแล้วก็ขายอย่างเดียว มันจะน่าสนใจและมีเสน่ห์ไหมคะ แต่ถ้าเกิดคุณนะคะ สามารถที่จะแก้ปัญหาให้เขาได้ บอกในสิ่งที่เขาต้องการได้นะคะ แล้วก็แชร์ประสบการณ์ดีๆ ที่คุณจะไปสามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้นะคะ เพจของคุณหรือว่าบ้านของคุณค่ะ ก็จะมีเสน่ห์แล้วก็น่าติดตามค่ะ คุณได้ไปลงเรียนคอร์สออนไลน์มากี่ที่แล้วคะ แต่คุณเองก็ยังไม่ได้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น หรือคุณอาจจะไปจ้างเอเจนซี่นะคะ หรือว่าใครสักคนหนึ่งทำการตลาดออนไลน์ให้คุณค่ะ และคุณก็หวังว่าคุณจะมียอดขายที่เพิ่มขึ้น แต่แล้วมันก็ไม่ได้ผลลัพธ์อะไรเลย และตอนนี้นะคะ มันถึงเวลาแล้วค่ะ ที่ ครูพีโอนี่จะออกมาสอนเรื่องนี้อย่างจริงจังสักทีหนึ่ง เพราะครูพีทนเห็นคนที่ออกมาสอนที่ไม่ใช่ตัวจริงมามากพอแล้วนะคะ และนับจากวันนี้นะคะ ใครก็ตามที่ติดตามเพจของครูพีนะคะ จะได้ความรู้ดีๆในการทำการตลาดออนไลน์แบบฟรีๆค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ที่อยากจะให้ครูพีนะคะ เป็นที่ปรึกษาในการทำการตลาดออนไลน์ให้นะคะ ก็สามารถที่จะทักเข้ามาหาโค้ชพีโอนี่ได้เลยค่ะ